โยโฮยโยโฮยโยโฮยโฮย俺は海賊、お宝を求めて海から海へ。俺は海賊、自由を求めて世界から世界へ。必ず手に入れるぜ。そしたら気分すがいい。よほい。โย่ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็พบกันอีกแล้วนะกับช่อง Xanooker ฮะผมนุกนะฮะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวเจ้าสิ่งนี้นั่นเองเย้มันก็คือ Dx Geartlinger นั่นเองนะครับผม ก็นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์แปลงร่างของนักรบคนใหม่นักรบคนที่เจ็ดของขบวนการโจรสลัดโกไคเจอร์โกไคโกนั่นเองผิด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 ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปจำสับสนฮะก็คือเจ้าสิ่งนี้เนี่ยจะเป็นอ่าอุปกรณ์แปลงร่างของนักรบคนล่าสุดจากขบวนการโลกจักรกลเซนไคเจอร์นั่นเองนะฮะนั่นก็คือโจรสลัดทูไคเซอร์นั่นเองนะครับผมก็เป็นนักรบที่สีทองอร่ามมาแต่ไกลเลยนะฮะนี่ก็จะเป็นอ่าอุปกรณ์แปลงร่างนะครับผมก็จะมาในรูปลักษณะของอ่าปืนนะฮะปืนแปลงร่างปืนแปลงร่างไม่พอมันยังสามารถเปลี่ยนโหมดเป็นดาบได้อีกด้วยนั่นเองนะครับผมกางออกมาเนี่ยเหมือนเป็นแบบอ่าดาบของโจรสลัดอะเออนะฮะก็ดูเท่แล้วก็ดูโอเคดีนะครับผมและสิ่งที่จะแถมมาพร้อมกับเจ้าตัวปืนดาบนี้นะฮะก็จะเป็นเซนไตเกียร์อีกสองเหรียญนั่นเองเซนไตเกียร์หมายเลขสามสิบห้าซื้อไคเซอร์เกียร์นะฮะแล้วก็เซนไตเกียร์หมายเลขที่สิบเก้าซื้อไคริกิเกียร์นั่นเองก็จะเป็นเกียร์ที่มีต้นแบบมาจากพลังของขบวนการโจรสลัดโกไคเจอร์นะฮะก็อารมณ์คล้ายๆกันและอีกเกียร์หนึ่งก็จะเป็นเกียร์ที่มีต้นแบบมาจากขบวนการพลังมหัศจรรย์โอเรนเจอร์นั่นเองและนี่ก็จะเป็นขนาดกล่องโดยภาพรวมนะครับผมก็จะบอกว่ามีขนาดที่ใหญ่พอสมควรก็ถ้าเทียบนะคือมันประมาณเดียวกับ DX ของเข็มขัดแปลงร่างของไรเดอร์เลยนะขนาดคือมันเท่าๆกันเลยใหญ่มากและนี่ก็จะเป็นภาพข้างกล่องนะครับผมก็จะเป็นภาพของ Two Kaizer เนี่ยที่กำลังยืนแบบ act แบบเท่ๆอยู่นะฮะคือแบบล้อหล่อหล่อมากนะฮะ และตรงนี้ก็จะมีอาตราสัญลักษณ์ของขบวนการโจรสลัดโกไคเจอร์อยู่นะฮะเดี๋ยวนะตกลงนี่นายเป็นนักรบของขบวนการไหนกันแน่เนี่ยก็หันมาดูด้านข้างกล่องอีกข้างนึงก็จะเป็นภาพของทูไคเซอร์ที่ใช้พลังของเหรียญหมายเลขที่สิบเก้าเนี่ยนะฮะก็คืออ่าซือไคริกกี้นะครับผมเปลี่ยนร่างเนาะมีชุดเกราะนู่นนี่นั่นงอกขึ้นมาเล็กๆน้อยๆนะฮะก็เป็นแบบพลังจากขบวนการโอเรนเจอร์เงี้ยเนาะนะฮะคือ gimmick Easter egg นี่มาเต็มมากนะครับผมและนี่ก็จะเป็นภาพของด้านหลังกล่องนะฮะก็จะมีวิธีการเล่นต่างๆเขียนกำกับเอาไว้มากมายเลยนะครับผม ก็มันจะมีลูกเล่นอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยไปดูพร้อมๆกันหลังจากนี้เลยแล้วกันนะฮะและแน่นอนว่าไอ้เจ้าสองเหรียญที่แถมมานี้มันก็ยังสามารถนำมาเล่นคู่กับปืน Geartlinger ของเซนไคเจอร์ได้อีกด้วยนั่นเองและนี่ก็จะเป็นภาพบนกล่องนะฮะก็จะเป็นภาพของทูไคเซอร์เนาะแล้วก็ตรงด้านข้างเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ของขบวนการโจรสลัดโกไคเจอร์อยู่นะฮะแล้วก็จะเป็นภาพของสินค้าเจ้าตัวปืน Geardalinger นี้นั่นเองนะครับผม และนี่ก็จะเป็นปืน Geardalinger นั่นเองก็ตรงนี้เนาะก็จะมีอ่าอักษรอังกฤษเขียนว่า Geardalinger นั่นเองอยู่นะฮะและเมื่อเราทำการพลิกด้านมาอีกด้านหนึ่งปึ๊บแบบนี้อีกด้านหนึ่งก็จะมีอ่าพวงมาลัยนะฮะอารมณ์แบบอ่าพวงมาลัยที่อยู่บนเรือเป็นแบบพวงมาลัยของเรือโจรสลัดอะไรประมาณนี้หมุนได้นะฮะตรงนี้ แบบนี้ ตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของเซนไคเจอร์สลักเอาไว้อยู่นะฮะตรงนี้นะฮะที่เซตเซนไตเกียร์นะครับผมเปิดฝาปุ๊บ นะแล้วเราก็จะเอาเกียร์ใส่ตรงนี้นะฮะ ไกปืนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็ที่ใส่ถ่านก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะฝาถ่านก็จะเป็นสีเหลืองๆนี่นะครับผมวิธีการเปิดเนี่ยก็หาอะไรแหลมๆเนี่ยจิ้มเข้าไปแล้วก็ดึงมันออกมาปุ๊บนะฮะแล้วก็ใส่ถ่านซึ่งถ่านที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นอ่าถ่าน สาม เอ ทั้งหมดสองก้อนนะฮะก็ไม่ได้ใช้อะไรมากปืนตัวนี้ไม่มีแสงแต่อย่างใดนะฮะมีแค่เสียงอย่างเดียวตรงนี้นะครับผมเมื่อเราทำการจิ้มปุ่มนี้เข้าไปปุ๊บ เราก็สามารถเปิดตรงนี้ได้ปึ๊บ นะ กลายเป็นดาบเรียบร้อยนะฮะเปลี่ยนเป็นดาบแล้วเนี่ยปึ๊บปึ๊บฟึบและนี่ก็จะเป็นตัว detail นะฮะก็จะบอกว่าดูสวยงามดีนะ ตรงปลายดาบอะไรงี้เนี่ยคือมีตัว ฟันเฟืองสลักเอาไว้อยู่นะฮะตรงนี้ก็มีฟันเฟืองสลักเอาไว้นะครับผม แล้วก็ตัวโทนสีเนี่ยก็จะเป็นโทนสีแดงตัดดำตัดเขียวตัดเหลืองคือมันก็ดูลงตัวดีนะครับผมก็คือดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะและหากว่าเราทำการจิ้มปุ่มตรงนี้นะฮะปึ๊บ เราก็จะสามารถเก็บเจ้าปลายมีดดาบนี้ได้ ปึ้งนะ กลายเป็นปืนละเปิดสวิตช์เลยแล้วกันนะฮะ Geardalinger ตืดตืดตืดก็รู้สึกคุ้นๆกันไหมฮะสำหรับเสียงพากย์ก็แบบมาโทนนี้นะฮะขึ้นสูงต่ำแบบนี้ถ้าหากข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยไม่ผิดพลาดนะนั่นก็คือคนที่พากย์เสียงอ่า Geardalinger นี้ใช่ไหมก็คือคนที่เคยพากย์เสียงในโมบายเรดของโกไคเจอร์มาก่อนนั่นเองนะครับผมและหากว่าเราลั่นไก ก็จะเป็นทั้งเสียงปืนทั้งเสียงฟันดาบปนกันมั่วไปหมดเลยนะฮะซึ่งแน่นอนว่าหากว่าเรามากดตรงนี้เปลี่ยนเป็นดาบ แล้วพอกด ก็เป็นเสียงเดียวกันนะครับผมไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่อย่างใดนะฮะและนี่ก็จะเป็นเซนไตเกียร์ที่แถมมาด้วยนั่นเองนะฮะก็จะเป็นเกียร์หมายเลขสามสิบห้า Two Kaizer เกียร์นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นภาพของ Two Kaizer นะฮะไม่ใช่โกไคเจอร์นะดูดีๆนะเออและเมื่อเราหันเกียร์มาปุ๊บ ด้านหลังนะฮะก็จะเป็นอ่าสัญลักษณ์ของเซนไคเจอร์นั่นเองนะครับผม ก็สวยสดงดงามตามท้องเรื่องนะฮะและนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเซนไตเกียร์ที่แถมมาด้วยนะฮะก็จะเป็นเซนไตเกียร์หมายเลขสิบเก้าทูไคริกกี้เกียร์นั่นเองก็จะเป็นเกียร์ที่มีพลังของโอเรนเจอร์เนาะซึ่งพอเราหันหลังมาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปดาวนะครับผมก็จะเป็นสัญลักษณ์ของขบวนการพลังมหัศจรรย์โอเรนเจอร์นั่นเอง 回せ。
クロコダイオオペレーション。クロス海洋。クローリングオ。回せ。オーレンジャー。よろそろ強力にレボリューション。全速前進。回せ。強力にドッキュン。踊れ。フィニッシュ。パーフェクト。回せ。中海洋日記オペレーション。全速前進。回せ。勝力にクロコダイドッキュン。回せ。ゼンカイザー。
ようそろ全開にレボリューション。全開にドッキュン。ドルフィン。フィニッシュ。お疲れちゃん。回せ。全開よオペレーション。全開にクロコダイドッキュン。回せ。戦隊じゃ。ようそろ全開にレボリューション。全体にドッキュン。回せ。全体にオペレーション。全体にクロコダイドッキュン。
Kikai Super Zenkai Time! Dai Zenkai! Choo Ban! Ranger! Hero Super Zenkai Time! Dai Zenkai! Bang Bang! Go! Go! Go, go, go! Ranger! Kikai Super Zenkai Time!
ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับ Dx Geartlinger อุปกรณ์แปลงร่างของนักรบคนใหม่ Two Kaizer ชิ้นนี้นะฮะ ก็ถูกใจใครหลายๆคนกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย ก็สำหรับผมนั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในปืนที่มีดีไซน์ที่ถือว่าน่าสนใจอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะฮะ ก็ทุกคนมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างฮะ ก็ลองมาเม้นความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างใต้ของคลิปนี้ดูนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้ว ก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้ว ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยก่อนแล้วกันสำหรับคลิปหน้าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไร จะเป็นการรีวิวอะไร ก็เอาไว้รอติดตามชมกันต่อได้ในคลิปหน้าเลยก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวละฮะบายจ้า